สวัสดีครับ เราอยู่กับรายการ Music Lesson Series ถอดรหัสเพลงฮิตครับ เป็นรายการที่จะพาทุกคนมาฟังนะครับบทเพลงที่กำลังเป็นที่รู้จักเป็นที่พูดถึงกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญครับ อาจารย์ต้นตระกูลแก้วหย่องนะครับ ก็อาจารย์ก็เป็นนักดนตรีที่มีพื้นเพมาจากทั้งดนตรีไทยด้วย ดนตรีลูกทุ่ง ดนตรีป๊อปหลาย ๆ อย่าง เป็นสมาชิกวงเอเชียเซเว่นอีกต่างหากด้วยนะครับ วันนี้ก็บทเพลงที่เราฟังจริงๆแล้วอาจารย์ต้นตระกูลเสนอว่าอยากให้ลองฟังเพลงนี้ ต้องบอกว่าผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับวงนี้เลยคือเป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับก็ลองฟังแบบไม่มีข้อมูลอะไรเลย ศิลปินชื่อ Zamio P เพลงชื่อ All Day All Night นะซึ่งก็เป็นศิลปินเดี่ยวนะเป็นแรปเปอร์ด้วยนะจากประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหม
Day all night เดี่ยวเป็นแรปเปอร์ ใช่แรป สใช่ครับสปปลาวครับ
อ่าโอเค น่าสนใจเอาลองมาฟังดูกันครับ
ลองฟังดูครับ
Miss you all the time baby คิดฮอดทุกยาม yeah missing you all day all night คิดฮอดเจ้าหลายเด้อทุกคืนข้อยยังฝันเห็นเจ้าข้างกาย You are on my mind all day all night all day all night
ผมว่ามันเป็นการควบรวม culture ที่น่าสนใจคือมันดูไม่ยัดเยียด ไม่ประดักประเดิด ไม่รู้สึกว่ามันผิดที่ผิดทาง คือฟังแล้วมันคือการผสม culture ไม่ว่าจะจงใจหรือไม่ก็ตาม คือเวลาบอกไม่จงใจเนี่ยความหมายถึงว่าถ้าผมคนแต่งเพลงเนี่ย เฮ้ยผมเป็นคนที่มีพื้นเพของ background ของดนตรีหลายประเภทหลายแบบ คือบางทีมันก็ไหลออกมาเลยอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้มีความจงใจว่าเดี๋ยวเราจะเอาเพลงหมอลำนะพื้นบ้านนะมาผสมกับแรปแบบนี้นะ
อืม
คือในแง่หนึ่งก็อาจจะออกมาโดยธรรมชาติ หรือจะมองว่ามันเป็นเกิดจากการจัดวางอย่างจงใจก็ได้
อืม
ถ้าเป็นการจัดวางอย่างจงใจ ผมคิดว่าเขาทำได้ดี เริ่มจากลักษณะของทำนองกับเนื้อเพลง อันนี้ผมชอบตรงนี้ มันเป็นเขตแดน <laughs> ของการสร้างเนื้อเพลงและทำนองที่เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้ามันเป็นเพลงฝรั่ง ถ้าเราสังเกตอ่ะคือเพลงลักษณะเนี้ยมันก็จะกึ่งแรปไหมประมาณอย่างนั้น
ใช่กึ่งกึ่งแรปครับ
ทีนี้แรปเนี่ยมันก็จะมีจุดความสำคัญเลยคือการหาคำคล้องจอง หรือว่า rhyme เนี่ยคือถ้ามันเป็นในเพลงฝรั่งเนี่ยมันจะมีคำบางคำที่บางทีคนไทยเราบางทีเราจะไม่ได้sensitive กันมาก แต่ว่าฝรั่ง sensitive เช่น night มันสระ ite มันมีทึอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็ต้องไป rhyme หรือต้องไปคล้องกับอันที่มันลง ite แล้วมีทึเหมือนกันพอบางทีเวลามันอยู่ในภาษาแถวๆประเทศไทยและอื่นๆ
อืม
ที่บางทีมันไม่ได้ไปซีเรียสกับไอตัวเสียงทึสึชึอะไรข้างหลังเนี่ยเราก็จะพูดง่ายๆว่าอ่าเป็นเป็น
อืม
night เป็นไม้ไว้ไงย้ายคือพูดง่ายๆคือไอสระไอเนี่ยมันลงได้เหมือนกันหมดเลยอย่างตรงเนี้ยในเพลงเนี้ยมันจะมีอยู่ท่อน
อืม
ที่
I miss you all the time baby คิดฮอดทุกยาม yeah missing you all day all night คิดฮอดเจ้าหลายเด้อทุกคืนข้อยยังฝันเห็นเจ้าข้างกาย You are on my mind all day all night.
อืม
เห็นว่าคำว่าข้างกาย my my และ all day all night เนี่ยสามารถละตัวท้ายออกไปได้หมด <laughs> และเราสามารถยอมรับมันได้ด้วยเพราะมันคือภาษาพูดของเราเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยทำให้โลกของเสียงตัวสะกดตัวการันข้างหลังเนี่ยมันพร่าเลือนแล้วมันเชื่อมให้ทุกอันคล้องกันได้หมดอะไรเงี้ยซึ่งจริงก็อาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่
อืมอืม
เพราะว่าในบทกวีหรือว่า rhyme เนื้อเพลงมาอันที่มันไม่ได้strict มากอ่ะมันก็พออนุโลมให้มันเกิดขึ้นได้โดยการที่เน้นสระแล้วตัวทึชึข้างหลังเนี่ยให้มันร้องเบาๆใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยฟังดูเด่นกว่านั้นเพราะผสมภาษาลาวเข้าไปด้วยทำให้แบบว่าชัดเจนมากว่าเอาสองภาษาเนี่ยมาละละ
ใช่ครับ
คลายๆออกไปแล้วก็สามารถ
อืม
rhyme กันได้ทั้งหมดประมาณอย่างนั้น อันหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าความยากของเพลงที่มัน cross ขนาดนี้มันคือการจูนหูเราให้เข้าไปอยู่ในโลกของเขาอะเพราะนี่มันคือโลกที่ตั้งใจจะผสมดนตรีสองสำเนียงเข้าด้วยกัน แล้วต้องเป็นธรรมชาติมากๆแต่ฟังครั้งแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยได้เลยภายในไม่กี่วิแรกเนี่ย จริงๆแม้กระทั่งการเปิดการใช้ไอ้แนวกีตาร์แล้วก็มีจังหวะกลองค่อนข้างจะนำพาไปสู่ความพื้นบ้านบางอย่าง ดังนั้นน่ะในทันทีที่เพลงเปิด เราเห็นอาหารพื้นบ้านมาก่อน แล้วเรามีกลองฉิ่งดินกีตาร์มาเหมือนจะโหมดพื้นบ้าน แต่ทันใดนั้นเองเปลี่ยนเป็น syncopation แบบฝรั่งพร้อมๆกับฉากที่แบบฟึ่ม modern ผมรู้สึกว่าภายในไม่กี่วิแรกอะนำเสนอสองสิ่งนี้เข้ามาแบบแทบจะทันทีพร้อมกัน แล้วเราก็ถูกจูนทันทีเลยว่าเฮ้ยนี่คือโลกที่เอา modern กับพื้นบ้านอะผสมกันทั้ง visual แล้วก็ทั้งเสียงนะฮะ
I miss you all the time baby.
อันเนี้ยเปิดมาเนี่ยฝรั่งมาก ๆ เลยการแต่งตัว
อืม
visual ข้างหลังเพราะว่ามัน I miss you all the time baby ที่ออกเสียงถูกต้อง แล้วก็ใช้ effect auto tune ซึ่งมันเสียงที่เราจะเจอในเพลงแรปเปิดมามันเป็นโลกที่แบบโอเคฝรั่งภายในประโยคแรก แต่ทันใดนั้นเอง
Time baby คิดฮอดทุกยาม yeah
เปลี่ยนเป็นภาษาลาวทันทีแล้วเอื้อนทันที
ยาม yeah missing you all day all night คิดฮอดเจ้าหลายเด้อ
ก็คือแม้กระทั่ง All Day All Night ก็ร้องด้วยสำเนียง
ใช่
ลุกขึ้นข้อยยังฝันเห็นเจ้าข้างกาย You are on my mind.
คือฉากเปิดอันนี้คือสามารถทำให้เราไหลเข้าไปในโลกของเขาแล้วหลังจากนี้คือ set up โลกขึ้นมาที่เรารู้ว่าโอเคเดี๋ยวอันเนี้ย cross culture
อืม
สองโลกแน่นอนนะครับแต่ทีนี้มันก็มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมเข้าไปเรื่อยๆพอสมควรเหมือนกันนะเดี๋ยวลองฟังต่ออีกนิดนึง
คือพอมันเป็นผู้หญิงอะพี่ออม พี่ออมสังเกตไหมว่า มันขึ้นมาอีก
อ่าฮะ
นี่
อ่ะอันนี้อันนี้ข้างหลังเป็นพินใช่ไหม
ครับเป็นพิณ
มีพินเข้ามาอยู่ใน background
แต่ว่าใช้ใช้เป็นพิณแบบแซมนะ
อือฮึท่อนนักร้องผู้หญิงร้องเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผสมสองโลกเข้าด้วยกันเนี่ยตัว costume เขาเหมือนกันนะเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยอย่างฉากเนี้ยเนื้อผ้านี่น่าจะพื้นบ้านใช่ไหมน่าจะเป็นพื้นบ้านตัวแว่นตา
พื้นบ้านแน่นอนครับ ดิ
prop เนี่ย
อืม
มีความเป็นเครื่องเงินว่าทำร่วมไทยลาวแถวๆนี้แล้วก็เอามาดีไซน์เป็นแว่นตาเป็นสร้อยเป็นสายอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าก็ยังคงความพื้นบ้านเอาไว้ให้เราเห็นในวัฒนธรรม
ใช้เครื่องเงิน ครับ ใช่
modern เดี๋ยวลองฟังต่อกันอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นท่อนปกติเลย
อ่ะ
เป็นท่อน อี ดี เอ็ม ปกติที่เป็นท่อนดนตรี แต่ว่าแทนที่จะใช้เครื่องดนตรีสากลเล่นอาจจะเป็น
อืม
กีตาร์หรือเป็นพิณแบบแซม
อืมอืม
เล่นทำนอง ที่คุ้นชินอยู่
มีเสียงอันนี้ด้วยไหมอันนี้อ๋อนี่แค่ภาพเฉยๆเป็นภาพโอเค
นะครับ ไม่มีครับ ยังไม่มีมีมีแค่ภาพใช่มีภาพแคนเฉย
อ่าแต่ก็คือตัดไปตัดมา
ๆใช่
ก็จะสลับสองโลกเลยหมายถึงว่าตัวละครก็จะถ่าย
อันนี้เป็นเป็นท่อนแรป แต่ที่น่าความน่าสนใจคือ ปี่ ยังไม่ได้ยินเสียงปี่ปะ
อ่าใช่ใช่มันมีปี่อยู่ข้างหลังเนาะ
ใช่ หมดแล้วครับเป็น drop นี่เป็นพิน น่าจะเป็นน่า
เป็นหมอลำขึ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเอื้อนแบบหมอลำขึ้นมา
คือมันพอมันล้อมันก็แรปเสร็จแล้วก็ในแรปนี่ก็เรียกว่าในขณะที่ rhythm ข้างหลังเนี่ยตะวันตกเลยแหละแล้วก็มีปี่แทรกอยู่ข้างในเสร็จแล้วมันก็ transition เข้าไปในฉากที่มันเป็นพื้นบ้านเลยเป็น
อืม
traditional เลยเปลี่ยนเป็นใช้หมอลำเป็นตัวนำเนาะ
อืม
อันนี้เราได้ยินแคนแล้วใช่ไหม
ได้ยินแคนแล้วครับ แล้วก็ทำนองตรงนี้จริงๆเป็นทำนองที่ใช้ร่วมในวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงเรียกว่า
อืม
ลำภูไทย
อืม
นะครับมุมมองผมทำไมเขาเลือกทำนองนี้มารูปแบบของทำนองลำเนี่ยเยอะแยะมากพี่ออม
อืม
ฟังยากฟังง่ายแต่ว่าทำนองลำภูไทยเนี่ยป๊อปติดหู
อืม
ร้อยเนื้อทำนองเดียวทำนองไม่ได้เยอะซ้ำๆวนๆซ้ำๆ
อืมฮึ
สามารถที่จะเอามาเล่าหลายๆคำสมมุติเราปิดไปเราฟังอีกสักสองสามรอบแล้วแกะเราจำได้แล้ว
อืม
ไม่ได้ยากจนเกินไปผมคิดว่าเขาเลยหยิบทำนองนี้มาใช้ แล้วก็ transition เข้าใช่ท่อนตีเหมือนเดิม
แล้วก็แทรกเออเข้ามา การที่ เอ็ม วี มันออกมาท่านี้มันแสดงออกว่าคือคนทำเนี่ย conscious ถ้าเกิดว่าคนแต่งเพลงกับคนคิดไอเดียเรื่องภาพเป็นคนเดียวกันเนี่ยเขากำลังพยายามที่จะเอาของพื้นบ้านที่เป็นพื้นบ้านแท้
อืม
นำเสนอเข้ามาด้วยทีนี้ไอการทำแบบนั้นน่ะมันมีความเสี่ยงว่ามันจะผิดที่ผิดทางไหมมันจะกลืนได้ไหมเพราะยิ่งเอาทำนองหมอลำเข้ามาเลยเนี่ยต้องจัดการดีมากเลยนะเพราะคือทำนองที่เป็นตัวของตัวเองมากๆมีความหมายที่แปะอยู่พกพามาด้วยค่อนข้างชัดเจนและการมาอยู่ในบริบทใหม่ที่มันถูกเฟดเข้าเฟดออกแล้วผสมนู่นนี่นั่นเข้าไปอ่ะต้องถูกทำอย่างพอดีมากเลยซึ่งตรงนี้สำหรับผมก็คือว่าอยู่บนเส้นมากๆ
อืม ใช่ครับ
ผมชอบภาษาอังกฤษแล้วพูดด้วยสำเนียงแบบนี้
อืม
อ่ะเป็นเป็นโซโล่
คือเพลงลักษณะอย่างเงี้ยครับพี่ออม เกิดขึ้นทั่วโลกนะ
อืม
เกิดขึ้นทั่วโลกหมายความว่าอะไร มีแถวสเปน แถวอิตาลีหรือแม้กระทั่งอเมริกาใต้
อ่าอ่าอ่า
แอฟริกา เอาภาษาท้องถิ่นของตัวเองมาผสมผสานกับความเป็นดนตรีพ็อป สิ่งนี้ที่ทำถามว่าแปลกไหม ไม่ได้แปลก แต่ว่ามันเกิด sound ใหม่ๆ เกิดสำเนียงใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้แค่นั้นเอง
เพลงพื้นบ้านแบบละตินอเมริกา สเปน เม็กซิกัน อิตาเลียน ฝรั่งเศส ถ้าพูดถึงเพลงยุคแบบเพลงคลาสสิกอย่างเงี้ย ก็ไหลเข้ามารวมกันตั้งนานและเป็นร้อยเป็นพันปีแล้ว ก็จะได้ยินเพลงคลาสสิกแม้กระทั่งเพลงสวดในโบสถ์คาทอลิกอะไรเงี้ย มีลักษณะของเพลงสวดเฉพาะตัวเอง แล้วก็มีเพลงของวัฒนธรรมอื่นไหลเข้ามา แม้กระทั่งเพลงแดนซ์ในยุคเก่าๆก็จะมีเพลงสำเนียงของชาติต่างๆ ค่อนข้างเกิดขึ้นมานานมากๆ ก็เลยทำให้เราฟังแล้วรวมๆรู้สึกว่าเออ ก็เป็นเพลงฝรั่งแหละ เราก็จะไม่รู้สึกว่าใหม่หรืออะไร เพราะว่าก็ดำรงอยู่มานานมากๆแล้ว
อืม
แต่ว่าทีเนี้ยพอมีลักษณะของเพลงพื้นบ้านที่แอบอยู่นอกระบบเสียงของเพลงตะวันตกอะ
อืม
พอมันเข้ามาใส่เนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีความแปลกใหม่ที่น่าสนใจแล้วก็ท้าทายนิดหน่อยเหมือนกัน ว่ามันจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ มันจะล้นเกินหรือมันจะขาดหรือมันจะพอดีอะไรอย่างเงี้ยเพลงก็ดำเนินเป็นลักษณะของการที่เป็นท่อนร้อง
ครับ
slash rap นะกับท่อนโชว์ดนตรีพื้นบ้าน ซึ่งมีอยู่ประมาณสามก้อน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นใช่ ซึ่งแต่ละอันก็จะ feature โซโล่ต่างๆ ก็จะมีโซโล่ที่เป็นโซโล่พิณหมอลำแล้วก็มาปิดท้ายอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยและอื่นๆที่แทรกอยู่เรื่อยๆนะฉะนั้นในแง่หนึ่งผมคิดว่าด้วย balance ที่กำลังดีรู้สึกว่าก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาแค่ฟังว่าชอบไหมเนี่ยคือชอบเลยไม่ต้องขอบคุณจันต้นนะให้ฟังเพลงนี้เออก็เปิดโลก <laughs> รู้จักเพลงมาก่อนหน้านี้นี่เป็นยังไงบ้าง
จริงๆ ไม่ได้รู้จักเพลงนี้เป็นการส่วนตัว เคยเห็นในเน็ตบ้างในเห็นใน TikTok นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสไปทัวร์ที่แคลิฟอร์เนีย
อืม
ชื่องานว่าสบายดีเฟสนะครับ จัดโดยคนลาว คนม้ง คนไทย ก็คือคนใน
อืม
Southeast Asia นี่แหละ
อืมอืม
ทำ festival ที่นั่น แล้วก็ผมได้มีโอกาสไปเล่นกับพี่สิงโตนำโชค
อืม
ในตัวแทนของศิลปินไทย
อืม
แล้วก็มีศิลปินฝั่งลาวฝั่งม้งเยอะแยะมากเลยครับ เพลงนี้เพิ่งได้ไปฟังสดๆ ครั้งแรกที่นั่น ก็คือเปิด track เป็นดีเจแล้วก็มีแรปเปอร์มีนักร้องสองคนครับ
Miss you all the time baby คิดฮอดทุกยาม yeah missing you all day all night คิดฮอดเจ้าหลาย
คนดูประมาณ ห้าหกพัน คน คนที่นั่นร้องเพลงนี้ดังมาก ดังมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง ตกใจเลย แต่หมายความว่าคนที่ร้องเพลงครับ คือเป็นคนลาว คนไทยที่อยู่ในอเมริกา ไปร่วมงาน
อืม
ผมก็เลยพูดคุยกับคุณ Zamio P แล้วก็น้องติลพรนะครับเขาเป็นศิลปินชาวลาว
อืม อืม
ที่ไปทัวร์ด้วยกันที่นั่นนะครับผมก็กลับมาแล้วก็เฮ้ยยังติดใจเพลงนี้อยู่เฮ้ยทำไมมีความอินเตอร์มีความ
อืม
modern แต่สามารถที่จะสอดแทรกความเป็นพื้นบ้านความเป็นพื้นถิ่นได้อย่างลงตัว
อืม
แล้วมีภาษาอังกฤษด้วยก็วิเคราะห์มาด้วยว่าเกิดจากหลาย
อืม
element ที่ตกตะกอนแล้วสิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ทำซ้ำๆย้ำๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าการทำซ้ำๆย้ำๆเนี่ยถึงจุดที่สุกงอมถึงจุดที่พอดีโอเคผสมประมาณนี้กำลังดีไม่เลี่ยนจนเกินไปรสชาติกำลังเข้มข้นพอมานั่งดูในความเป็น
อือ ๆ อืม อืม
element ของดนตรีเนี่ยพื้นบ้านเขาหยิบอะไรไปใช้คำว่าพื้นบ้านตรงนี้ครับถ้าเรามองเห็นเนี่ยคือวัฒนธรรมไทยลาว
อืม
โดยเฉพาะอีสานกับลาวเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่อันเดียวกันอยู่แล้วเราเห็นภาพรวมแล้วว่าเพลงป๊อปปกติทั่วไปอี
อืม อืม
ดี เอ็ม Electronic Dance Music บวกกับความเป็น
อืม อืม
Trap ความเป็นแรปที่อยู่ในบทเพลงเหล่านี้ที่เป็นพื้นฐานหลักๆแต่ทีนี้ความแตกต่างสำเนียงวิธีการเอื้อนภาษาอังกฤษแต่เอื้อน
อืม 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 อือ ๆ ๆ ใช่
แบบพื้นถิ่นมันเลยทำให้เพลงที่มันปกติทั่วไปเนี่ยมันโดดขึ้นมามันเตะหูเราเฮ้ยทำไมใช้เมโลดี้แบบนี้วิธีการเอื้อนแบบนี้อาจจะใช้เมโลดี้ฝรั่งแต่วิธีการเอื้อนแบบหมอลำแบบภาษาลาวมันก็เลยมีความแยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันจะตกขอบฝั่งไหนฝั่งหนึ่งหรือเปล่าสิ่งที่ทำให้ความเป็นเพลงนี้แตกต่างจากเพลงอื่นหรือโดดเด่นมากกว่าเพลงอื่นๆคือการใช้
อา อืม อืม อาใช่ อา อืม อืม
element ของเครื่องดนตรีพื้นบ้านโอเคครับเราได้ยินเสียงพิณที่เป็นอาจจะเป็น sample หรือเป็นเครื่องสดที่ทำให้เกิดเสียงสังเคราะห์ต่างๆนะครับแคนแต่เราไม่เคยได้ยินเสียงปี่
อืม เฮ้ย ปี่นี้หายากเลย
ข้อตื่นเต้นของผมคือปี่กับจังหวะที่เป็น trap อะครับอันนี้ปกติก็เป็นพิณ
อืม อืม
เป็นพิณนะครับเอื้อนแบบฝรั่งเลยแล้วก็เป็นท่อนดนตรีแบบฝรั่งแต่วิธีการดำเนินทำนองคือเลียนสำเนียงแบบพิณ
อืม
ผมผมคิดว่าโปรดิวเซอร์ที่ทำหรือคน arrange เนี่ยอาจจะเป็นคนดนตรีสากล
อืม
ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านเครื่องพื้นบ้าน
อะฮะ
เขาก็เลยโอเคคีย์เอาแล้วกันดำนิ้วที่เขาเล่นได้แล้วก็เลียนแบบสำเนียงพื้นบ้านขึ้นมานะครับแต่ทีนี้ข้อน่าสนใจคือท่อนนี้ครับท่อนแรป
อืม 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 อืม
ใช้ปี่
อืม
พอแล้ว
ถ้าเราฟังด้วยหูของดนตรีไทย เราจะรู้สึกประหลาดใช่ไหมเพราะว่าอยู่ดี
อืมอืม
ๆ ก็โผล่มา
อืมคือผมคิดว่าเขาคงเลียนเสียงจากออร์เคสตราฮิตอ่ะคือพวก brass พวกพวก
อ๋อ
string อะไรเนี่ยพัม
อา
พัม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 อะไรเงี้ยที่อยู่ในเพลง อี ดี เอ็ม เพลงอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาชอบมาใช้อ่ะ
พูดง่าย ๆ คือว่าเพลงตระกูล อี ดี เอ็ม อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีเสียงของการใช้ Synthesizer ต่าง ๆ ใช่ไหม ซึ่งพอมันเป็นอันนี้ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาอาจจะแปลจากเสียงที่ถ้าโดยขนบของ อี ดี เอ็ม แล้วมันจะเป็นเสียง Synthesizer แล้วเอาเสียงเครื่องดนตรีพื้นบ้านเอามาแทนที่หรือเปล่า อะไรเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นไปได้ไหม?
ใช่ครับคืออย่างคืออย่างนั้นเลยครับผมคิดว่าเพลงเพลงนี้จุดตั้งต้นโปรดิวเซอร์ที่ทำเป็นคนนอกวัฒนธรรมอาจจะเป็นคนลาวนะครับอาจจะเป็นคนไทยไม่ไม่แน่ใจ
อืม คนที่ถนัดดนตรีสากล หรือว่าเป็นถนัด
ใช่
อี ดี เอ็ม หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ใช่ครับแล้วก็เหมือนเวลาคนเหล่านี้เขาจะมองเครื่องดนตรีเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเอ้ยอันนี้พื้นบ้านอันนี้สากล
อาอืม
เขามองว่า character เสียงเหมาะสำหรับนำมาใช้แบบนี้
อืม
เขาก็เลยเอามาใช้
อือ ๆ ๆ
ก็เลยแบบดูไม่เคอะเขิน
อืม
อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้ว่าเป็นท่อน
อืม
drop ก่อนจะเข้าร้องเนี่ย พิณ เป็นลักษณะของพิณโป่ง แทนที่จะเขาจะใช้แบบเสียงแบบออร์แกนิกเลย อัดเสียงเข้าไปแล้วก็ใช้เลย
อืม อืม อือๆ
เขาเอาไปใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ
อืม
ให้มันมีความแตกต่างมากขึ้นทำให้มันไม่ออร์แกนิกทำให้มันมีความเหมือน
อะฮะ อา
synthesizer เหมือนที่พี่ออม
อา
พูดเมื่อสักครู่เนี่ยครับ พอมันโดน blend อย่างนั้น คนไม่ไปตั้งกำแพง โอ้พื้นบ้านอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อา
มันมีความลื่นๆ มีความ smooth บางสิ่งบางอย่างอยู่ทำให้คนไม่ไปแตะตรงนั้นมากจนเกินไปซึ่งผมมองว่า
อืม อืม
visual เป็นตัวทำให้เพลงนี้มีความ modern มากขึ้น ทั้งในภาพของการโชว์ในเรื่องของความเป็นพื้นบ้าน
อืม อืม
แต่ถ้า เอ็ม วี เนี่ยครับเล่าเพลงนี้เลยนะพี่ออม
เออ ๆ
เพลง modern แบบนี้เลยเปลี่ยนอยู่ท้องทุ่งนาอย่างเดียว
อืม อา
สีความรู้สึกของการดู
ๆ ๆ ๆ
visual ไปด้วยเนี่ยจะคนละแบบ
อืม
แต่พอเขา match ความเป็นเมืองพื้นบ้านแบบลาว กับความเป็นสมัยใหม่ของตึกรามบ้านช่องวิธีการแต่งตัว
อืม
มันดูไปด้วยกันอย่างน่าประหลาดใจอ่ะ
อืม
เอออย่างน่าตกใจมาเอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ
อืม
สำหรับผมผมมองว่ามันไม่เคอะเขิน
อืม
แล้วก็มองว่าสิ่งนี้มันคือไอเดียหนึ่งที่จะทำให้ความเป็น Southeast Asia โดยเฉพาะไทยลาวเนี่ยครับขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
ตอนนี้วงนี้กำลังทัวร์อยู่ที่อเมริกา ก็คือมีแผนทัวร์ประมาณ สิบ กว่ารัฐ ก็คือไปเรื่อยๆครับเล่นตาม concert hall เรื่อยๆ แล้วก็มีคนดูเยอะมาก ซึ่งมันตอบโจทย์แล้วว่าความเป็นพื้นถิ่นเนี่ยมันสามารถ merge เข้ากับโลกปัจจุบันได้อย่างลงตัว
อืม
แล้วก็ผมมองว่าอยู่ที่มุมมอง อยู่ที่วิธีการมองว่าคนจะปรุงเนี่ยปรุงยังไงให้อร่อย
อืม
ปรุงยังไงให้พอดีไม่เลี่ยนจนเกินไป
อืม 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 ก็มีอะไรให้ให้พูดถึงกันเยอะทีเดียวนะครับ กับเพลงของศิลปิน Zamio P เพลง All Day All Night ก็ถ้าใครยังไม่เคยรู้จักเหมือนผมนี่ลองไปฟังลองดู เอ็ม วี กันได้ น่าจะมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็เป็นเพลงที่เป็นหนึ่งในเพลงที่น่าจะช่วยผลักดันวัฒนธรรม Southeast Asia ให้ไปอยู่ในสายตาของคนบนเวทีโลกเหมือนกันนะครับ ลองไปตามฟังกันได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ต้นตระกูลมากนะครับ ที่แนะนำให้ผมได้ฟังเพลงนี้นะครับ ถ้าฟังชอบนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe นะครับ Mahidol Music Channel นะครับ พบกันอีกที อี พี หน้าครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน